อยู่หน้าบ่อปลารอส่งพอดีเลยนะฮะเรื่องเอาปลาเข้าบ้านยังไงให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับ ปลาเนี่ยที่มาจากฟาร์มเนี่ยปลอดภัยแค่ไหนที่บ้านของนักเลี้ยงนะครับข้อ3เนี่ยก็คือตอนรวมปลานะครับการจัดการที่ฟาร์มดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนัทอีซี่โค่ยนะครับ มา EP ที่แล้วเราพูดเรื่องปัจจัยที่ทำให้ปลาป่วยนะเพราะว่าคนจะได้รู้ว่าปลาเนี่ยมันป่วยได้ยังไงวันนี้ มีลูกค้าบอกว่าให้เอาปลาไปส่งคราวนี้เป็นลูกค้ามือใหม่เราก็ เลยคิดว่าจะเอาปลาเข้าบ้านยังไงให้ปลอดภัยวันนี้เรามาพูดเรื่องนี้กันดีกว่าเชิญชมกันครับ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน เรื่องเอาปลาเข้าบ้านยังไงให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องปลาป่วยนะครับแล้วก็เราจะเน้นเรื่องคุณภาพน้ำนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการแบบ เอาพวก กำจัดพาหะออกไปให้มากที่สุดนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับ อยู่หน้าบ่อปลารอส่งพอดีเลยนะฮะผมมองเป็น3ข้อแล้วกันที่ต้องทำนะครับ ข้อแรกนะสั้นๆข้อแรกก็คือว่า ปลาเนี่ยที่มาจากฟาร์มเนี่ยปลอดภัยแค่ไหน ฟาร์มที่จัดการเขาเรียกว่ากักมาจากฟาร์มนะครับฟาร์มที่ดีเนี่ยถ้าเกิดโอเคมีการดูแลสุขภาพปลาที่ดีเนี่ยเวลาส่งไปถึงลูกค้าเนี่ยพูดง่ายๆว่าปลามันแข็งแรงตั้งแต่แรกนะครับก็คือว่าอย่างที่บอกฮะพวกพาหะนำโรคก็น้อย ตัวปลาเองแข็งแรงอันนี้มันไปได้สองเรื่องแล้วนะครับคราวนี้สิ่งที่เหลือก็คือว่าสิ่งแวดล้อมที่เขาจะไปอยู่ใหม่เนี่ยจะอยู่ได้ดีไหมอันนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงปัจจัยแรกก็คือว่าที่ฟาร์มก่อนนะครับ อันที่2เนี่ยข้อที่2เนี่ยคือที่ต้องคุยกันก็คือว่าที่บ้านของนักเลี้ยงนะครับว่าเอ๊ะมันจะต้องมีการกักโรคด้วยแล้วก็ข้อ3เนี่ยก็คือตอนรวมปลานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดู3ขั้นตอนนี้นะฮะที่ฟาร์ม ที่บ้านแล้วก็รวมปลานะครับ3อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลงรายละเอียดกัน ผมแยกเป็น3ขั้นตอนแล้วกันครับ สิ่งที่จะต้องดูอ่ะมันเป็น1 2 3เป็นแต่ละจุดเนาะ จุดแรกเนี่ย ผมมองที่ฟาร์มที่แบบเราไปซื้อเข้ามานะน่าเชื่อถือแค่ไหนดูมีวิธีการจัดการดีแค่ไหนนะครับอันที่2อ่ะตัวบ้านนักเลี้ยงเองนะครับว่า นักเลี้ยงเนี่ย บริหารจัดการเนี่ย กับการจัดการ พวกพาหะนำโรคของปลาเนี่ยแค่ไหนแล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือว่าเวลาตอนรวมปลานะครับว่าเวลาตอนรวมปลาเนี่ย ทำยังไงบ้างโอ้ยพูดเยอะเจ็บคอครับบอกแล้วช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะครับกลางวันร้อนเย็นฝนตกนะฮะทั้งสุขภาพปลาสุขภาพคนมัน น่าระวังจริงน่าห่วงโอเค มาพูดถึงขั้นตอนแรกก่อนที่ฟาร์มนะครับเวลาเราจะไปซื้อปลาที่ฟาร์มเนี่ยต้องบอกว่า ฟาร์มเนี่ยฟาร์มที่ดีก็จะมีการกักโรคหรือว่าดูแลสุขภาพปลาให้ดีมากๆระดับหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นว่าก่อนที่จะส่งปลาเนี่ยอย่างน้อยไอ้พวกพาหะนำโรคเช่นปรสิตปรซัวเชื้อโรคเนี่ยต้องน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ตัวปลาเองเนี่ยที่เขาเรียกว่าพร้อมส่งเนี่ย ก็คือต้องแข็งแรงนะครับอย่างของเราเนี่ยบางที จริงๆต้องบอกว่าอย่างฟาร์มเราเนี่ย ปลาค่อนข้างแข็งแรงฮะแล้วก็พร้อมส่งได้เลยลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเวลาเดินมาซื้อเนี่ยสามารถที่จะชี้แล้วก็ไปส่งได้ถ้าอยู่ไม่ไกลนะแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดหรือแบบนัดรับกันอาทิตย์ถัดไปบางทีเราก็จะแยกกลับมาเนี่ยเป็นปลารอส่งแบบนี้ครับก็คือว่าพอมารอส่งเนี่ยโอเคเราก็จะมาเช็คสุขภาพอีกทีนึงว่าโอเคพร้อมส่งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ที่อื่นทำยังไงนะแต่ว่าของเราทำแบบนี้ก็คือว่า พอมันดูปุ๊บแล้วก็อีกอย่างเราต้องมาอดอาหารด้วยเพื่อที่จะ เวลาเดินทางเนี่ยปลาเนี่ยมันก็จะไม่ขี้นะครับพอไม่ขี้เนี่ยน้ำมันก็จะไม่เสียพอน้ำไม่เสียเนี่ยอย่างที่บอกฮะมันพันกันไปหมดฮะก็คือว่าพอน้ำไม่เสีย มันก็จะไม่เครียดไม่เครียดมันก็จะไม่เป็นโรคนะครับเวลาไปก็คือต้องพร้อมที่สุดซึ่ง อย่างปลาที่ฟาร์มเราไปเนี่ยโอเคเรื่องพาหะนำโรคเนี่ยก็น้อยนะครับเรื่องความแข็งแรงปลาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างนี้ไปแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นบ้านลูกค้าแล้วครับว่าโอเคสิ่งแวดล้อมที่จะไปอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนแรกมันเป็นเรื่องของการจัดการที่ฟาร์มครับเพราะฉะนั้นอันนี้ EP เนี้ยมันทำออกมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะซื้อปลาจากฟาร์มเราที่เดียวนะบางทีนักเลี้ยงเนี่ยไปซื้อจากที่อื่นก็ต้องไปศึกษาดูไปดูการจัดการของเขาด้วยว่าพูดตรงว่าฟาร์มนั้นเนี่ยเขาดูแลได้ดีขนาดไหนแล้วก็ เขาให้คำแนะนำได้ดีขนาดไหนอย่างฟาร์มเราเนี่ยเราเองเนี่ยมันก็อย่างที่บอกฮะ ทั้งคนขายคนดูแลปลาเนี่ยก็เป็นนักวิชาการประมงก็คือพูดง่ายๆว่าจะเป็น น้องๆที่มีความรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะก็ให้ความรู้กับลูกค้าได้อันนี้ก็อย่าลืมว่าไถ่ถามกันมาได้เสมอนะครับอันนี้ความรู้เนี่ยเราไม่หวงและที่สำคัญฟรีด้วยครับถามได้เรื่อยๆนะครับและถ้าจะให้ดีมาที่ฟาร์มได้เนี่ยแล้วก็มาแชร์ความรู้กันเนี่ยจะโอเคมากนะครับก็อันเนี้ยขั้นแรกอย่างที่ผมบอกที่ฟาร์มก่อนนะฮะการจัดการที่ฟาร์มดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับปลามาอย่างน้อยเนี่ย พาหะน้อยปลาแข็งแรง คราวนี้มาดูตัวที่2บ้านลูกค้านะครับบ้านลูกค้าอันเนี้ยเราพูดไว้เสมอฮะสำหรับนักเลี้ยงมือใหม่ๆคือต้องมีบ่อยางนะครับบ่อยางมีไว้ทำไมเอาไว้กักโรคปลานะครับคำว่ากักโรคเนี่ยบางทีเนี่ย ข้อนี้มีความเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะบางทีนะครับ ปลาจากฟาร์มลูกค้ามักจะชอบพูดว่าอ่ะกักโรคให้หน่อย กักครับเราทำให้แต่พอไปถึงบ้านลูกค้าเนี่ยโยนตูมเลยเฮ้ยทำไมปลาป่วยอ่ะ ทำไมอย่างนี้คุณกักโรคไม่ดีเหรอหรืออะไรประมาณนี้ทำความเข้าใจสมัยนะฮะถ้าเกิดไม่เข้าใจย้อนกลับไปดู EP ที่แล้วนะครับผมต้องบอกว่าอย่างที่บอกฮะปลาเนี่ยมันจะป่วยได้มันมี3เรื่อง ตัวปลาเองนะครับปลาหานำโรคนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ขั้นตอนแรกเราบอกว่าเรามาจากฟาร์มนะฮะฟาร์มเนี่ยอาจจะจัดการถ้าฟาร์มที่ดีจัดการดีมา2เรื่อง ไอ้เรื่องที่3เนี่ยคือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไม่รู้นะครับบางทีกักโรคมาดีแล้วปลาแข็งแรงมาแล้วปลาอาจจะแข็งแรงโยนตูมมาเลยเนี่ย ที่บ้านลูกค้าเองเนี่ย คุณภาพน้ำดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะถ้าเกิดปลาไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีเนี่ยเขาเปลี่ยนที่มาเนี่ยเขาสามารถป่วยได้เลยนะครับต่อให้ไม่มีปรสิตหรือแบบแข็งแรงมาตั้งแต่แรกเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะป่วยได้ง่ายๆเลยนะฮะไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ข้อที่2เนี่ยที่บอกว่า must have เลยก็คือว่าคุณควรจะต้องมีบ่อยางนะครับแล้วก็พักปลาไว้ก่อนนะครับอีกอย่างการมีบ่อยางเนี่ย มีไว้ทำไมเดี๋ยวผมจะบอกประโยชน์ของมันพอเอามาพักเนี่ยผมพูดตรง บางทีปลามาจากในฟาร์มนะครับอันนี้มันมองได้หลายๆเรื่องปลามาจากในฟาร์มบางทีอยู่ในบ่อ 50-60 ตันนะครับปลาบ้านลูกค้าเนี่ยอาจจะ15 ตัน ซึ่งพูดง่ายๆว่าเขาเคยอยู่ที่ใหญ่แล้วมาอยู่ที่เล็กข้อแรกโอกาสโดดสูงมากครับเพราะนั้นน่ะคือเขาเคยอยู่ที่ว่างๆแล้วมาอยู่ที่แคบลงเนี่ยเขาอึดอัดเขาอาจจะโดดได้การมาอยู่ในบ่อยางเล็กๆเนี่ยมันทำให้เขาปรับสภาพก่อนถ้าจะโดดก็โดดอยู่ในบ่อยางนี่นะไม่ตายนะครับพอเขาปรับสภาพแวดล้อมมาขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยมันเหมือนลดความเครียด คือพูดง่ายๆว่าเขาต้องปรับตัวจากการเดินทางอ่ะมันก็เครียดระดับหนึ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเขามาอยู่ปุ๊บเนี่ยให้เขาชินกับสภาพแวดล้อมใหม่ก่อนปุ๊บเนี่ยก็อยู่ได้ละอันหนึ่งอันที่สองเนี่ย เวลาเดินทางมาเนี่ย <coughs> บ่อยางกักโรคเนี่ยส่วนใหญ่อะ นักเลี้ยงเนี่ยจะใช้น้ำใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงต่อให้ที่ฟาร์มเนี่ยจัดการมาดีขนาดไหนมันก็ต้องมีการเดินทางอย่าลืมนะฮะปลาอยู่ในถุงเดี๋ยวขี้บ้างอะไรบ้างน้ำก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นน้ำใหม่น้ำแรกใหม่ที่เขาควรจะต้องลงไปเนี่ยมันควรจะต้องเป็นน้ำที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นพอลง เรียบร้อยหมดแล้วปุ๊บเนี่ยโอเคอย่างน้อยเขาก็ยังได้ผ่อนเครียดลงไปได้ระดับหนึ่งนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งที่ควรคำนึงก็คือว่า บางที นักเลี้ยงบางคนเนี่ยซื้อปลาหลายที่นะครับพอซื้อปลาหลายที่เนี่ย อันนี้ถ้าจะให้ดีอ่ะควรจะนัดส่งอ่ะ พร้อมๆกันหรือใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอามาลงที่เดียวกันเลยคุณจะได้ลงยาครั้งเดียวเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกลิงก์กลับไปเรื่องแรกอีกการจัดการแต่ละฟาร์มเนี่ยผมไม่รู้ว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยจัดการกันดีแค่ไหนนะครับ ซื้อปลาจากฟาร์มเรา อาจจะจัดการดีที่อื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าแตกต่างกันไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความไม่ประมาทยังไงก็ต้องกักโรคอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาปุ๊บเนี่ย อาจจะต้องลงยาอีกรอบอันนี้อาจจะจำเป็นนะครับ เพราะนั้นซื้อปลาหลายที่เนี่ยคุณอาจจะเอามาลงทีเดียวแล้วคุณก็ลงยาไปทีเดียวจบ ก็ง่ายคุณเคลียร์พวกพาหะพวกปรสิตโปรโตซัวไปครั้งเดียวเลยนะครับแล้วก็ส่วน การลงยาเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่2แล้วนะที่ลูกค้าเนี่ยกำลังจัดการอยู่ในบ่อยางอยู่ไอ้การลงยาเนี่ยมันมีหลายวิธีครับ บางท่านก็ใช้เกลือ บางท่านก็ใช้ด่างทับทิมนะฮะบางท่านก็ใช้ฟอร์มาลีนนะครับหรือบางท่านก็อาจจะใช้3เกลอซึ่ง3เกลอเนี่ยเราเคยทำ EP ไว้แล้วตอนแรกๆนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมาเจาะละเอียดถึงตัวอื่นๆใน EP ถัดๆไปได้ครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยถนัดไม่เหมือนกันนะครับแต่เวลา ลงไอ้ผมใช้คำว่าไอ้ของกำจัดพาหะทั้งหลายแหล่พวกนี้ไปเนี่ยพอลงไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะทำเหมือนกันคือต้องถ่ายน้ำนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาเราลงยาอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยปลาเนี่ยมันจะขับเมือกนะครับเขาก็เครียดระดับหนึ่งอ่ะแต่พอเขาเครียดและขับเมือกเนี่ยเขาต้องการน้ำใหม่ที่จะเข้ามานะครับพอเอาน้ำใหม่เข้ามาเนี่ยซึ่งควรจะต้องเป็นน้ำที่ดีด้วยก็เอาไอ้พวกของเสียที่ขับออกไปจากเมือกเนี่ยหรือถ้าเกิดมันมีพวกปรสิตอะไรติดมามันก็จะลอยออกไปเราก็จะได้ถ่ายไอ้ของเสียพวกนี้ออกไปด้วยแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้ามาคราวนี้ไอ้ตอนเวลาที่เราถ่ายน้ำ เราลงยาแล้วเราถ่ายน้ำเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราอยากได้น้ำที่เขากำลังจะไปอยู่นั่นก็คือน้ำบ่อที่จะเลี้ยงนั่นแหละครับก็คือว่าควรที่จะเอาน้ำบ่อนี้ถ่ายเข้ามาแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาเนี่ยจะมีการปรับสภาพเนี่ยกับพารามิเตอร์น้ำใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเช่นสมมุติไอ้ที่ใหม่ไปเนี่ยน้ำเขาอาจจะกระด้างไม่เท่ากัน pH ตรงนั้นเนี่ย pH เฉลี่ยอาจจะไม่เท่ากันซึ่งมันทำให้เขาอะค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับปลาคาร์ฟหรือปลาน้ำจืดชนิดอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยชอบการที่จะทำอะไรแบบพึบพับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลงยาเข้าไปเนี่ยเวลาเรากักโรครวมเนี่ยเราเอาน้ำออกไปแล้วเราเติมเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ประมาณ 20-50% ค่อยๆทอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาน้ำที่เขาจะอยู่เนี่ยทอยเข้ามาเรื่อยๆเอาน้ำเก่าออกไปทอยน้ำใหม่เนี่ยเข้ามานะครับส่วนใหญ่อะผมกักโรคเนี่ย ผมแค่ประมาณอาทิตย์เดียวผมอาจจะลงยาเต็มที่ก็ประมาณ3ครั้ง นะครับก็3ครั้งเนี่ยมันอาจจะ1 4 7ประมาณนี้คนอื่นจะใช้กันกี่วันนะผมไม่รู้อย่างที่บอกว่า เราไม่ค่อยที่จะอยากลงยากับปลาเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเครียดเนี่ยมันก็ส่งผลหลายๆอย่างอาจจะไม่ป่วยวันนี้แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่สวยวันหน้าก็เป็นไปได้นะครับแต่โอเคหัวข้อที่2เนี่ยที่จะบอกว่าลูกค้าจะต้องจัดการเองเนี่ยก็คือเรื่องการกักโรคปลานี่แหละครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอการที่ว่าลูกค้าจะต้องกักโรคที่บ้านเนี่ย อันนี้ก็คือสำคัญ ระยะเวลาที่อยู่อย่างเราเนี่ยอย่างต่ำอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ควรจะได้ดูเขาเรียกว่าอะไรอะอาการนะเช่นถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีตัวหนึ่งอะมันประหลาดขึ้นมาแล้วแบบมันดันป่วยขึ้นมาเนี่ยมันยังสามารถที่จะแก้ไขได้ทันครับเช่นรักษากันตรงนั้นดีกว่าให้เขาไปอยู่บ่อใหญ่ๆแล้ว ก็ไปพาตัวอื่นซวยไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เลยเป็นความจำเป็นที่ว่ายังไงก็ต้องกักปลา อีกรอบหนึ่งที่บ้านนะครับต่อให้ถ้าสมมุติลูกค้าบางคนบอกว่าเฮ้ยเชื่อมั่นฟาร์มใดฟาร์มหนึ่งมากบอกว่าผมไม่ต้องลงยาผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้องดูเขาอาทิตย์หนึ่งอย่างที่ผมบอกมันมีเอฟเฟกต์เรื่องโดดด้วยว่าถ้าเกิดโอเคเขาอยู่ที่แคบๆแล้วเขาปรับสภาพได้เนี่ยวันที่เขาลงไปบ่อใหญ่เนี่ยโอกาสโดดมันก็จะน้อยลงนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่โดดนะยังไงก็ควรจะต้องมีที่กั้นหรือจะต้องมีตะข่ายคุมไว้ด้วยในอาทิตย์แรกที่เอาปลาลงเข้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อสิครับว่าปลาเราเนี่ยต่อให้ดูแลให้ดีให้ตายยังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังไงมันก็ต้องป่วยมีป่วยบ้างนะเหมือนคนนะเกิดขึ้นได้ครับเพราะมันคือสิ่งมีชีวิตนะครับ ครับก็คือว่าอันนี้คือเดี๋ยว ขั้นตอนที่3นะครับอันนี้ก็คือรวมปลา ย้อนกลับไปอันนี้เมื่อกี้นิดนึงก่อนผมลืมไอตอนขั้นตอนที่2เนี่ยเมื่อกี้ตอนเอาปลาเข้าบ้านเนี่ยอันนี้จริงๆก็เบสิกอยู่แล้วแต่เดี๋ยวต้องพูดเน้นอีกครั้งเพื่อความชัวร์ก็คือว่าเวลาตอนเอาปลาเข้าบ้านมาเนี่ยนะครับก็ปกติเอาถุงลอยน้ำปรับสภาพอุณหภูมิให้มันเป๊ะก่อนสักประมาณ15นาทีนะครับพออุณหภูมิเท่ากันเนี่ยเอาน้ำที่เขาจะน้ำในบ่อยางที่เราพักเอาไว้เนี่ยใส่เข้าไปสักประมาณครึ่งหนึ่งทิ้งไว้อีกประมาณ 4-5 นาทีนะฮะแล้วค่อยปล่อยปลานะครับไอตอนนั้นก็คือปล่อยลงไปอยู่ในบ่อยางบ่อกักนะครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปคราวนี้ก็เท่ากับว่าน้องปลาเนี่ยก็จะเริ่มแบบเอ้ยโอเคสภาพแวดล้อมใหม่ไปแล้วก็น่าจะ เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะเวลาเราย้ายที่เขาเนี่ยเราต้องพยายามทำให้เขารู้สึกว่าเขาย้ายบ้านโดยที่เขาไม่รู้สึกตัวเขาย้ายบ้านนะครับเพราะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องค่อนข้างระวังคราวนี้เราจะรวมแล้วนะครับคราวนี้รวมลงบ่อ อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกมากพอเราจัดการที่ฟาร์มมาอย่างดีนะฮะสมมติมาจากฟาร์มก็โอเคกักโรค ที่บ่อเลี้ยงเขาเรียกว่าที่บ่อยางก็โอเค แต่พอเอาไปรวมปลาแล้วปลายังป่วยอีกแปลกไหมแล้วส่วนใหญ่อะไอ้ที่มันป่วยเนี่ย ก็คือไปทำตัวเก่าป่วยด้วยนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยแลกเชื้อไม่ผ่านอะไรต่างๆนานา จริงๆเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผมก็พยายามกลับไป back to basic อีกเหมือนเดิม เวลารวมปลาทีไรนะฮะแล้วมีปัญหาเนี่ยสิ่งที่เราพบเจอก็คือว่าเราไปดูบ่อเลี้ยงที่บ้านลูกค้าเนี่ย มักจะเจอว่าคุณภาพน้ำไม่ดีนะครับพูดง่ายๆว่า สมมุติว่าบ่อเดิมเนี่ยอยู่กัน10ตัวนะครับแล้วก็10ตัวเนี่ยอยู่กันเนี่ยอาจจะเรื่องล้างกองที่ผมบอกว่ารอบของการล้างกองเนี่ยไม่รู้ว่าได้เคยได้เช็คกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าคุณภาพน้ำได้วัดกันบ่อยไหมพูดง่ายๆว่าวันที่จะปล่อยปลาเนี่ยคุณภาพน้ำควรจะดีด้วยนะฮะก็อาจจะต้องบริหารจัดการตรงนั้นซึ่งอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกันเอ๊ะแล้วทำไมไม่ป่วยก่อนทำไมมีปลาใหม่เข้ามาแล้วป่วยทันทีอย่าลืมนะครับว่าการเติมตัวใหม่เข้ามานั่นหมายความความหนาแน่นมันเพิ่มขึ้นแล้วเห็นป่ะมีเขาเรียกว่าลองคิดดูเนี่ยเดิมเนี่ยเลี้ยงอยู่10ตัวอยู่ดีเอาเพื่อนใหม่เข้ามา4ตัวอย่างเงี้ย ไม่ตกใจเหรอโอเคตกใจเนี่ยเขาก็เครียดแล้วแล้วถ้าสมมุติคุณภาพน้ำไม่ดีด้วยปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดในตัวเนี่ยมันมีเชื้ออยู่แล้วซึ่งไอตัวใหม่อาจจะเป็นพาหะอย่างที่บอกว่าโอเคต่อให้กักโรคได้ดีนะครับผมไม่ได้บอกว่าการกักโรคเนี่ยมันช่วยได้เนี่ยมันอาจจะช่วยได้ปรสิตกับโปรโตซัวนะครับแต่เชื้อโรคผมต้องพูดว่าเชื้อโรคเนี่ยแยกเป็นระหว่างเชื้อโรคในน้ำกับเชื้อโรคในตัวนะเชื้อโรคในตัวปลาเนี่ยมันไม่เหมือนกันซึ่งอันนี้เราตอบไม่ได้ว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยมันมีเชื้อของมันเนี่ย ต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นปลาที่บ้าน คุณรู้ได้ไงว่าแข็งแรงพอบางทีเนี่ยลูกค้าบางคนบอกว่าเฮ้ยช่วยกักโรคให้ด้วยที่ฟาร์มแล้วคิดว่ามาถึงบ้านเนี่ยแล้วจะจบเนี่ยบางทีมันไม่จบได้ด้วยเหตุผลนี้ด้วยนะครับบางที1 2มาแล้ว1 2เนี่ยโอเคมาแล้วเนี่ยโยน3ตูมยังป่วย อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะบางทีถ้าเกิดมันจำเป็นผมเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางทีเวลาสมมุติว่าเอาปลาเข้าบ้านตัวเองอ่ะบางทีเนี่ยผมเองผมปรับสภาพน้ำแล้วปรับแล้วปรับอีกเนี่ย พอลงไปปุ๊บเนี่ยผมจะดูสักประมาณวัน2วันหรือถ้าเกิดแบบบางทีเนี่ยถ้าไม่มั่นใจเนี่ยถ้าเกิดลงไปแล้วปุ๊บปลามันมีอาการฉลับเนี่ยแสดงว่าโอเคมันก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่าความเข้ากันมันยังไม่มีเนี่ยอันนี้อาจจะต้องลงยาไปสักทีหนึ่งซึ่งยาเนี่ยในวันนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับก็ต้องคอยเป็นจุดที่ต้องระวังอีกอันหนึ่งเหมือนกัน อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาตอนปล่อยปลาไปรวมกันแล้วในบ่อใหญ่นะครับ เราก็ต้องเฝ้าดูด้วยนะฮะว่าสังเกตอาการครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการแบบเหมือนก็จะน็อกน้ำนะแบบแพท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 ว่ายแบบไถๆอยู่ริมๆเหมือนจะโดดเนี่ยถ้าคิดว่าไม่ชัวร์เนี่ยดึงกลับไปที่บ่อยางก่อนนะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าปล่อยไปแล้วโอเคเนี่ยแล้วก็ ถ้าเกิด พบว่า 2-3 วันไปแล้วปุ๊บเนี่ย เจอแบบบางตัวตัวแดงเนี่ยก็อาจจะต้องแยกออกมาและส่วนใหญ่นะจะไปเจอที่ตัวเก่านะฮะเพราะอย่างที่บอกว่ามีสิ่งแปลกปลอมใหม่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ตัวเก่าเครียดถ้าเกิดตัวเก่าเนี่ยอมโรคอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันมีโอกาสสูงที่แบบว่าอาจจะป่วยได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องค่อยๆจัดการกันต่อไปเพราะนั้นคือถ้าเกิดสมมุติว่ามีปลาที่ผิดปกติเนี่ยถ้าเลือกได้ก็แยกออกมาก่อนนะครับหรือถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้าให้ล้นน้ำไปก่อนเพราะว่าถ้าล้นน้ำเนี่ยมันเป็นการได้น้ำใหม่ขึ้นมาแล้วก็ให้ปลาเนี่ยเหมือนกับทุกตัวเนี่ยเขาปรับสภาพไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันนั้นคือวิธีที่แบบแก้เฉพาะหน้าแบบง่ายที่สุดแล้ว ก็ทบทวนกันอีกครั้งนะครับก็คือว่าโอเค ดูการบริหารจัดการฟาร์มที่ซื้อมานะฮะน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับก็ ถ้า เช็คได้ตั้งแต่ต้นทางก็ดีครับดูความมั่นใจดูความปลอดภัยนะฮะจากฟาร์มต้นทางอันที่2เนี่ยกัก โรคที่บ้านตัวเองนะครับอย่างที่บอกต้องมีบ่อยางนะครับมีการเอาปลามารวมที่นี่แล้วบริหารจัดการอาจจะใช้สารเคมีได้บ้างนะฮะเพื่อที่จะกำจัดพาหะที่ติดมารอบตัวปลานะครับเราต้องบอกว่าใช้ได้แค่ภายนอกตัวปลาเท่านั้นนะครับถ้าพวกปลาที่มันมีโรคอยู่ข้างในหรือมีเชื้ออยู่ข้างในเนี่ยไม่สามารถนะครับ อันที่3นะครับก็คือว่าการรวมปลานะครับรวมปลาเนี่ยก็ต้องคอยปรับสภาพสังเกตดูอาการนะฮะถ้าลงยาได้ก็จะดีนะครับ ถ้าจำเป็นนะครับแล้วก็คอยสังเกตอาการต่อหลังจากนั้นว่าถ้าเกิดมันมีไม่ดีขึ้นมาก็ต้องแยกออกมาบริหารจัดการใหม่นะครับก็คิดว่าจริงๆก็ขั้นตอนง่ายๆครับก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยสามารถปรึกษาที่ฟาร์มเราได้แล้วก็ อย่างที่บอกนะถ้าเกิดเข้ามาก็ยินดีครับเข้ามาแล้วก็มาแชร์ความรู้กันนะฮะหรือจะเข้าไปในกลุ่ม ที่เรามีนะครับ ก็ได้นะฮะก็ตอนนี้ก็เพื่อนๆในกลุ่มฮะมีต้องบอกว่านักเลี้ยงเก่งๆเยอะครับแล้วก็ นิสัยดีใจดีแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์กันแล้วก็ได้ประโยชน์กันเยอะๆด้วยนะครับก็มีเข้ากลุ่มมาก็จะได้เรื่องพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับคราวนี้อ่ะสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมครับฟาร์มเรามาไม่ยากนะครับผมพยายามพูดบ่อยๆว่าฟาร์มเราอยู่ไม่ไกลพหลโยธิน 64 นะฮะ search Google Map นะครับ ว่า Easy Koi Center ภาษาไทยก็เจอเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะชอบคลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับที่ช่องของเรา Easy Koi Center นะครับคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนัท Easy Koi ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ